ว่า สิ่งเนี้ยโหมันศักดิ์สิทธิ์นะมันดลบันดาลมันเหนียวนะมันอะไร อันเนี้ยมันจะเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมสี่อย่าง ที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติ ว่าโสดาบันเนี่ย จะต้องวางความเห็นผิดสี่แบบเนี่ย ว่าหนึ่ง สุขทุกข์หรือกรรมเนี่ยเกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สุขทุกข์หรือกรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ความเห็นผิดเนี่ย โสดาบันต้องละให้ได้ ถ้าละไม่ได้เนี่ยไม่เป็นโสดาบันคนนั้นก็เป็นปุถุชน ซึ่งโยมก็ต้องทราบต่ออีกว่าการเป็นปุถุชนเนี่ย ยังไงก็ต้องไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอน และมีโอกาสมากเท่ากับดินมหาปฐพี มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยที่ตายเนี่ย พระเจ้าบอกว่า ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ย กับดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกเทียบกันไม่ได้ทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยมนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเหลือแค่นี้ที่เหลือลงนรกทั้งหมดเลย กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นไง ดังนั้นถ้าเราทรงมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้โอเคโยมทรงไว้ตัวเองไม่เป็นไร แต่เราให้คนอื่นด้วย พระพุทธเจ้าบอกคนที่ประพฤติไม่ตรงมรรคแปดแล้วยังชักชวนผู้อื่นให้ประพฤติผิดมรรคแปดด้วย พระองค์เรียกว่าอสัพบุรุษยิ่งกว่าอสัพบุรุษ นี่ โอ้โหมันเข้าข่ายหลายข่ายเหลือเกินนะ นะใช่ไหม
อาจารย์ครับ ผมจะเลิกแล้วครับ
เหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
เหรอ สาธุ โอ้
เลิกจริงๆครับเลิกแน่ๆไม่เอาแล้วครับ
เหรอ นี่เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลยนะ ประโยชน์โยมเนี่ย ยิ่งกว่าอะไรนะที่โยมบอกเลิกในวันนี้ถ้าโยมทำได้จริงเนี่ย คือโยมมีสุคติเป็นที่ไป ใช่ไหม ทุคติเนี่ย คือการที่ไปยึดตรงนั้นน่ะคือมิจฉาทิฏฐิเห็นไหมว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยพุทธเจ้าไม่ว่าอะไรนะเพราะมันปรับได้ แค่โยมพลิกความเห็นปุ๊บเลิกไม่เอาละจบวันนี้